วิธีการรับซองนะคะ ให้เรากดที่ลิงก์ตรงคำว่ากิจกรรม เสร็จแล้วให้เรามาใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราตรงนี้ เป็นเบอร์ที่เราไปสมัครกับแอป True Money Wallet นะคะ ใช้ได้ทุกเครือข่ายนะ เอ ไอ เอส ก็ได้ ดี แท็ก ก็ได้ True ก็ได้ พอเรากรอกเบอร์เสร็จให้เรากดที่ตกลงตรงนี้ได้เลย พอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน เราก็กดเลือกซองหนึ่งอัน พอเรากดเลือกซองเสร็จเขาจะบอกว่าคุณได้รับเงินกี่บาท ให้เรามาดูตรงนี้นะคะ ส่วนด้านล่างตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นจำนวนคนหรือจำนวนเงิน ให้เรามาดูว่าเขาแจกกี่บาทแล้วเขาแจกกี่คน แต่ถ้าใครที่กดที่ลิงก์ที่คอมเมนต์เสร็จ มันขึ้นว่าของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นหมายความว่าซองนี้มีคนรับไปแล้วนะคะ ซองนี้ไม่ทันโอกาสหน้ายังมีนะ ไม่ได้แจกแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว แจกบ่อยนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ Money Channel คลิปนี้มาแจก Wallet นะคะ ใครที่ยังไม่รู้ว่าการรับซองหรือการรับ Wallet จากกิจกรรมการแจก Wallet ฟรีรับยังไง ก็ไปดูที่ต้นคลิปได้นะคะ ต้นคลิปมีบอกไปแล้วนะว่าการรับซองมันรับยังไง แล้ววิธีการที่เราจะได้เงินจากซองหรือได้เงินจากอั่งเปาน่ะให้ทำยังไง ส่วนลิงก์เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ ส่วนเวลาถ้าใครที่ดูไม่จบคือคุณจะไม่รู้เลยว่าลิงก์จะลงให้ตอนกี่โมง หลายคนก็ ก็ดูนะคะ ก็เข้าใจว่าเออจะลงลิงก์หลังจากที่ลงคลิปไปแล้วกี่นาที แต่บางคนไม่ดูเลย ถามอย่างเดียว ขอลิงก์หน่อยครับ ลิงก์อยู่ไหนคะ จะลงลิงก์ตอนกี่โมงคะ บางคนเขาก็เออเขาก็มีน้ำใจตอบ เขาก็มีน้ำใจตอบว่าเออจะลงให้ตอนกี่โมงนะ แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะไม่อยากให้บอก สาเหตุหลักๆคืออยากให้คนเข้ามาดูคลิป อยากให้คนเขารู้ว่าการรับซองมันรับยังไง คือ อันนี้ไม่ได้ว่าคนที่บอกนะ เพียงแต่ว่าพูดถึงในความเป็นจริงว่าเราคนที่บอกเนี่ยเราไม่ได้บอกเขาคนเดียว เราไม่ได้ดูแค่คนเดียว มันยังมีสมาชิกคนอื่นๆ ยังมีเพื่อนคนอื่นๆเขาดูคลิปด้วยเหมือนกัน เขาก็ตั้งหน้าตั้งตารออยู่เหมือนกัน ถ้าเราไปบอกคนที่เขาไม่ดูเลย มันจะเป็นการตัดสิทธิ์ของเพื่อนคนอื่นหรือเปล่า อันนี้ฝากไว้นิดนึงนะคะ คือจริงอยู่เราอาจจะไม่ได้คิดอะไร เราอาจจะแบบว่าเออก็แบ่งปันกันเป็น แบ่งปันกันบอกกันไม่ซีเรียสอะไร เราคนบอกไม่ซีเรียสแต่คนอื่นเขาอาจจะซีเรียสก็ได้นะคะ อันนี้ก็ฝากนิดนึงแล้วกันนะ อ่ะขอแจกอยู่ที่ สี่สิบ แล้วกัน ประเภทการสุ่มเหมือนเดิมจำนวนผู้ที่ได้รับซองมีทั้งหมด สามสิบห้า คน ลิงก์ซองจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์เวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ ลิงก์ซองจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์เวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา ใครที่ได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วย ใครที่เพิ่งได้ครั้งแรกอันนี้ก็ยิ่งดีใจด้วย เพราะว่าเห็นหลายคนก็บอกอยู่นะคะว่าเพิ่งได้ครั้งแรก อันนี้ก็ดีใจด้วยจริงๆนะคะ กดติดตามไว้นะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน แจก Wallet แจกทุกวัน มันอยู่ที่ว่าว่างตอนไหน ถ้าว่างตอนเช้าก็แจกเช้า ถ้าว่างตอนเย็นก็แจกตอนเย็น แต่ถ้าบางวันไม่ว่างก็อาจจะแจกในวันถัดไป อันนี้ก็จะพยายามมาแจกทุกวันละกันนะคะ มันอยู่ที่ว่าว่างหรือไม่ว่าง อ่ะ เมื่อกี้โอเค สร้างซองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลิงก์ซองปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้มาแจก Wallet ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ